อ๋อ
มีคัฟเวอร์ไหมมันไม่รู้เลยครับดูกันนะจะสุดครับอันนี้ว่าดีครับแล้วมันธนาคารผมมากครับผมดูเลยครับผม อะไรวะ
ต่อเหลือ80,000นะ
ขเมียวตำปรูดขเมียวตรำปราดขเมียวตรำปรูดคิซะหมูกะขะเชิมตราดขเมียวซัม
ต่อเหรอ เออขายด้วยดีกว่าได้มีตังค์ใช้ ส่งเข้าแกง 50,000 ใช้ 50,000
สำตื้อ
บริว
ก่อน
สำเมอสำมึงจึงสำเหมียวสับปะลึงกระจึงละขนำ
คับมูลแคบลุงจุงขเมียวซัมบะรุยงพระจุงแงะพรังหนำกะทุยขมิดกะสักประรึกกะออก ออกอังทรุงอัปรุงกะสึกกะมุยระขมูลขตุยขตักกะขรุยจุยคำเบิบขเมียวซัมดุกขมุยคำพะขึง
หุ่นเธอมันก็เสมอเสมอเห็นแต่แล้วอยากจะเข้าไปเคลยเคลย ขอบคุณวรวิทย์ครับขอบคุณวันชัยครับขอบคุณนัทนาย50 ดาวครับขอบคุณโอเอ็มโอมครับผมจะสุขจะสุขครับอายุมั่นยืนครับเมืองธนาครับเร็วๆครับผม
ไหนพี่ดี10ไม่เห็นมีเลย
เออไปก่อนดิเดี๋ยวพี่เดินดูเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วขับยนต์โฉมอยู่แล้ว
ผมเห็นแต่ดีเซลเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ไงนี่ข้างหน้าสีเหลืองเห็นไหมน่ะ
ที่เปล่านี่ไง
ไม่ใช่ GDB 2ข้างหน้าสีเหลือง
ใน
เดี๋ยวเขาเลี้ยวกลับข้างหลังแล้วจุโอ้นี่เขาเนี่ย
ไหน
ออมโอม
มือขับ
นี่เหรอ
บอก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยเหม็นจังอะ
โอ้โห
<laughs> GTO
เอ้า กูไม่
สีที่ <laughs> สวยด้วย
เออ
ไม่เฮ้ยเหม็นจังอะ
เฮ้ยมึงหรือเปล่าครับไอ้เออเหม็นมึงอะ
ไม่มึงเลยเมื่อกี้คนเดียวเลยโซโล่
เออไอ้ใช้เบ
มึงอะ
เลยอะ
ลลี่เลย
มึงอะมึงอะมึงอะ
แม่งอึบเลยอะ
ตบให้นะไอ้สตีน
มึ งจะขับไปไหนเนี่ยไอ้โจ๊ก
ก็นี่ไงก็นี่ไง
จะดูรถมึงขับไม่หยุดเลยเนี่ย
<laughs>
เออ อืมเออ เฮ้ยพี่ขอลงกันดิพี่ขอลงกันดิพี่ขอลงกันดิน้อง
พี่ชายขอยืมกุญแจขอยืมกุญแจเรายืมไปดิ
ขอลงกันดิเออ
หืม
โอ้ยวุ่น
โอ้ย
วุ่นวุ่น โอ้ติดเบาะ ติดเบาะหัว เชี่ย250กิเลสอีกแล้วกิเลสมาอีกแล้ว ยังไม่แต่งนะเนี่ย เดิมๆ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
ผมครับไม่ครับ50 ดาวครับจะสึกครับพี่ว่าอยู่ครับเมืองตลาดครับแล้วครับผม
49
อ๋อนี่พระเจ้านี่พระเจ้านี่พระเจ้า นี่ว่าเป็นพระเจ้า นี่เนาะ
ฮะ อาตี
ที่เราไปรับไอ้ที่สอนอด้วยนะเอารถไปเก็บก่อน
โอเคโอเค
โอ้โหขับรถอะไรของมึงวะแม่
โอ้ขอดูใบอนุญาตขับขี่หน่อยครับอาตี
วันนี้มีกามเวอร์
รถซีเคทเว้ย
อ๋
มัน
มั่น
อโอ้
มีกัมเวอร์ไหมมันไม่รู้เลยครับดูกันนะจะสึกครับอันนี้มาอยู่ครับรับเงินธนาคารขอบคุณมากครับผมดูเลยครับผม อะไรวะ อะไรวะ เชียร์250อ่ะ เลี้ยวดีด้วยดูดิ โอ้โห แม่งแรงมากเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แจ๊บ แล้วก็ให้มาดีครับ ไม่ครับไม่รบกวนพวกท่านแล้วครับไม่รบกวนพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วครับไม่รบกวนแล้วฮะเราเห็นเขาขับพอครับเราไม่มีโอกาสได้ครอบครองไม่เป็นไรครับช่างมัน ไม่ได้ครอบครองไม่ได้มีก็แปลว่ามันจำเป็นต้องมีนะครับไม่ใช่ไม่จำเป็น แค่เสียงมันเพราะเครื่องมันแรงแล้วก็ แบบปีกเท่ๆแล้วก็แบบสีสวยดีไซน์ดีเท่านั้นแหละครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรดีเลย มีดีแค่นี้เอง แค่แรงที่สุดสวยสุดแล้วก็เสียงดีสุด แค่นั้นเองไม่มีอะไรดีเลย ไม่อยากได้อะครับ
อาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีอาตีหนูรักอา หนูรักอาตีหนูรักอาตีอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีใหญ่
พอ
หนูรักอาตีอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีอาตี
จบ
หนูรักอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีหนูรักอาตีอาตีหนูรักอาตีหน
หมด
หนูรักอาตีหนูรักอาตี
หมด หมด หมดเถอะ
ปีสอง
นี่รถพระเจ้าอ่ะ
รถดีจัด รถมันดีจัด บ้านพี่สกลตอนนี้หนาหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นหนาหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้อยาก
ของมันต้องมีว่ะแต่ผมว่านะ
มีเธอข้างๆเวลาที่เธออ้างว้าง
เฮ้ยโอ้โหเกรดสีสไปนเนี่ย อาตี๋เราหาคนเล่นมาครับ
โอ้ครับสิบดาวครับจะรู้สึกจะรู้สึกครับยอดดีครับลำธนาคารแล้วครับผม
หามือโป๊กเกอร์กันดีกว่าปะ
ไม่ได้เล่นนักหน่อยไม่ได้มาจะมาเล่นนักหน่อย
อา
แม่ง เดี๋ยวพี่ปรับให้พี่ปรับขั้นต่ำโดเนทให้ฮะเดี๋ยวพี่ปรับเลยก็ได้ <coughs> 50 ดาวไม่ต้องอ่าน ทีเนี้ย50 ดาว ไม่ต้องอ่านกันแล้วใครพิมพ์อะไรมาไม่ต้องอ่านกันแล้ว ปั่นภาษากันดีนักใช่ไหม มันปรับไงวะ
มึงบอกเขาไม่ได้จุกว่าเราต้องการโป๊กเกอร์อันดับหนึ่ง อยากเป็นนักโป๊กเกอร์นะ อืม
แม่งเป็นอะไร
เจ้าสีครับสุดหล่อพี่อินไปหน่อย
50 ดาวปรับแล้วด้วยเอาดิ
<laughs> ตัวค้อนอยู่ไม่ไกล
ลมหายใจเข้าลมหายใจ
แบบ
ใคร
ดีด
ออกดั่งดอกไม้บาน
ได้ลงส่งมา10 ดาวเนี่ยครับ
ระหว่างเล็บกูที่ยาวขึ้นมาเนี่ยแค่นั้นแหละ
ภูผาใหญ่กว้างดั่งสายน้ำฉ่ำเย็นดังนภาอากาศอันบางเบา
แต่กูก็ได้ เกรดซีเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้วะ
มีใครลองโดเนท10 บาทหน่อยครับ ไม่อ่านแน่นอน35 ดาวก็ได้เนี่ยเขาโดเนทไปแล้ว อ่านไหม อาจารย์พงศ์ครับ
ปลอบใจตัวเอง
ไม่อ่าน
ว่าฉันนั้นไม่เป็นไร
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์พงศ์ครับว่าอ่านให้เจริญสุขเจริญครับอายุว่าถึงจิ๋วกันร่ำรวยสละครับแล้วครับผม แล้วก็พอเลยนะไม่ต้องไปสรรหาดาวมาเพิ่มนะ
นักโป๊กเกอร์มาหนึ่งแล้ววะ
เขาว่าบ้านเขา
อะไรอ
หมอแฮมสเตอร์ บ้านพี่สกลตอนนี้นะหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนะหนาวอย่างพี่คิดถึงเจ้าอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง